อันนี้ถามอันนี้ต้องถามก่อนว่ามาทำไมนะ
ก็ที่โทรหาอาจารย์นั่นแหละค่ะ
คือยังไง
ติดตามมาตลอด
มีตังค์หรือเปล่าไม่ต้องมาให้ผมหรอกนะเก็บไว้จันทบุรีเอาไปเป็นค่ารถกลับบ้านไม่เอาตังค์ รู้ว่าเออ ไม่นั่งฝั่งนู้นนะตังค์ไม่เอาไม่ต้องมาให้ผม
เอาว่าดีคือหรือเปล่า
คือคือ ไม่ ไม่ใช่นั่งลงนั่งลงนะเออ คือบางอย่างเนี่ยมันก็คือเวรกรรมของเขานะเราต้องเข้าใจสภาพนะมันคงไม่มีหมอเทวดาที่ไหนหรอกสามารถที่จะรักษาเขาให้กลับมาดั่งเดิมได้ รู้ป่ะมันตามสภาพตามอายุ
ไปรักษาหมอเดี๋ยวหมอรักษาที่
พูดดังๆนี่มึงพูดดังๆเปิดแมสมาเอาเอามึงเอาเอาเด็กมา
หมอเขารักษา ไปรักษาหมอที่ที่ที่จันทร์นั่นแหละ รักษาเขาได้สองครั้งแล้วครั้งที่สองอ่ะ
มีอะไรอยู่
หมอเขาฝันเห็นใช่หมอเขาฝันเห็น
อ๋อมีอะไรอยู่เชื่อกูเถอะ นะไอ้ที่ว่าเอา เอาไม่อยากพูดไม่เป็นไรเอาเป็นว่า มึงเชื่อกู
ค่ะ
กูแม่งโคตรเจ๋งเลยแม่งโคตรเท่โคตรเฟี้ยวเลยกูบอกแล้วว่าเขาไม่ได้โดนของ
เขาไม่ได้โดนของ
มึงจะไปรักษาที่ไหนนะแล้วแต่ผัวมึงไม่มีทางหายเป็นเหมือนเดิมได้ มึงต้องทำใจ
ก็ทำใจก็จึงมาที่นี่
ถูก
สุดท้ายแล้วไม่เคยไปที่ไหนเลยก็จะพามาที่นี่
ไม่ได้เป็น ไม่งั้นมึงจะหมดเงินหมดทองฟรีใช่ไหมลุง ลุง
ป้าฟังที่ป้าเนี่ย
ใช่ป่ะ มันเป็นโรคทางการแพทย์นะลุงนะ
เขาไปเขาไปเขมรมาเนี่ยเนี่ย
อืม
อืมมาป่า
รู้ป่ะ
อายุเจ็ดสิบหกปี
ถูกอย่างแรกคืออายุเขาแล้วอย่างที่สองคือสมองและสายคือร่างกายเขากล้ามเนื้อเขาอ่อนแรงหมดแล้ว
ค่ะ
มันไม่มีใครหรอก กูกล้าท้าเลยกูยอมให้ตัดคอเลยถ้าเกิดเขารักษาเป็นแบบมึงได้อะเข้าใจป่ะบุญมึงดีกว่าเขา
อ่า ก็หนู หนูก็ไม่ใช่
แต่กรรมเขาเนี่ย ใช่ป่ะมาตกอยู่กับมึง
กรรมเขาใช่ เออ
ทำใจนะ
เนี่ยอยู่มาห้าปีก็หกเจ็ดเดือนแล้วเนี่ยหนูก็ลำบาก
ก็ปกติอยู่แล้วแล้วก็บอกแล้วไงก็คือกรรมมาอยู่ตกกับมึงไง
ทุกวันเนี้ยลำบาก หากินคนเดียวอ่ะลูกเต้าเขาก็ไม่สนใจเลยนะ
เอานี่ก็ก็เอานี่แล้วเองนี่ใครอะ
อืมอันนี้แฟน
เองเป็นใครแฟนเออแล้วลูกเต้าเขาไม่สนใจคือยังไง
ก็ลูกลูกเขาอยู่ราชบุรีนี่แหละ
แล้วอยู่ราชบุรี
อ่า
แล้วมึงเป็นมีอ๋อเขามีเมียมาหลายคน
ก็ถามเขาก็นั่นนะ ใช่เมื่อก่อนเขาทำอ่าตอนนี้บริษัทก่อสร้าง
เวียนกรรมนะลุงนะเจ็ดสิบหกเนาะกระพริบตา
ตาเขาลืมไม่ได้ไงตาก็ลืมไม่ได้พูดไม่ได้
กระพริบ กระพริบตา ก็กรรมเขาด้วยแหละเขาพริบตาได้แต่สมองเขารู้สึกนะ
สมองรู้สึก
สมองเขาดีแต่ร่างกายเขาอะ
เอาปลายกปลายก ปลาเนี่ยยกแขนดิปลายกแขนดู ปลาสู้ที่
มันคือวิบากกรรมอะเขาว่าสมองรับรู้ทำใจเขาสบายๆนะอย่าเอาเรื่องเครียดไปเขา
เขาวิบากกรรม แล้วเขาเป็นคนเจ้าชู้ด้วยอะนะ
ใจเขาสู้
เมื่อก่อน
ใจสู้แต่
ใจสู้
เวรกรรมมันหนักเหลือเกินนะเจ้า รู้ป่ะ ทั้งกรรมเก่าและกรรมใหม่
มันไปไม่ได้
บวกกัน กรรมเก่าและกรรมใหม่นะกรรมใหม่ทำอะไรก็ย่อมรู้อยู่กับตัวเขา
สองกรรมกรรมมา อ่า
และรู้อยู่กับแต่เจ้า นะ
ก็เขามีเมียเยอะอ่ะ
ก็โอ้โหเฮียอย่าพูดมีเมียเยอะดิไอสัตว์กระเทือนใจ
จริง <laughs> เขามีเมียเยอะ
ไอชิบหายพูดแล้วมีเมียเยอะปั๊บกูเลยกลัวเลย
หนูจึงได้มาเนี่ยมาตก กำแกล้งแท้
แม่ มีเมียเยอะไม่เกี่ยว รู้เอา มือไม้กูสั่นเลยทำพิธีไม่ได้เลยอย่าพูดว่ามีเมียเยอะไม่เกี่ยวนะลุงนะเนาะมันคือเวรกรรมนะรู้ไหมเอาเถอะ
แกไม่ให้นะ
ขอให้มันหายไวๆแล้วกันนะขอให้หมดกันในภพชาตินี้แล้วกันลุงนะชาติหน้าเกิดมานะก็ขอให้มันดีนะอย่าให้เป็นแบบนี้นะโอเคนะลุงนะพริบตาพริบตา
ให้อาจารย์เป่า เป่าหัวให้หน่อยดูจะได้
เออโอเคพริบตารู้เรื่องเขาพริบตารู้เรื่องเห็นไหม
ตัวพิตา
คือแค่นี้คุยกับเขาพอให้เขาพริบตาหรือส่งสัญญาณมือพอนะ ผมไม่ได้สามารถที่รักษาเรื่องนี้
แต่ตาเขาจะเข้าใจ
นะเข้าใจถือว่ามาเพื่อความสบายใจ
เข้าใจเพื่อมาเพื่อความสบายใจไงเพราะเขาบอกว่า
นะเดี๋ยวเอาน้ำมนต์ไปกินแล้วกันนะอ่านะไม่ได้โดนของ
เขาบอกว่ามีคนว่ามีผู้ชายร่างใหญ่อะ
อย่าไปฟังหรอกถ้าเกิดถ้าเกิดเขาบอกเขาก็ได้ตังค์เองนี่
อ่า
มารักษากูเอาตังค์สักบาทไหมล่ะ กูไม่ได้เอาตังค์นะ
ค่ะ
เออ มีข้าวแดกไหมเอาข้าวไปกินหน่อยไหม มีไหมที่บ้านอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีเอาไปให้เขาสี่ถุง มาเหมารถมาเอาข้าวไปกิน ไม่ต้องร้องไห้จะร้องทำไม เออ
ท่าน
เหลือเงินติดตัวไปเท่าไหร่เนี่ยมึง
หนูมาแล้วหนูอยากจะรู้ไงจ๊ะ
ฮะ
ฮะ
เหลือเงินติดตัวกลับบ้านไปเท่าไหร่ไม่ต้องร้อง เท่าไหร่ ฮะ
เหลือร้อยหนึ่งจ้ะ
เฮ้ยเยวันเอามาสองพัน ตังค์อ่ะที่อยู่ข้างหน้าแหละเอามาสองพันอ๋อมามา เอามาสองพันเอาไปกลับบ้าน
ตาครับตังอะ
มานี่
อาจารย์หนูไม่อยากจะรับไว้
เงาไปเถอะไอ้เหี้ยถือว่ากูให้เพื่อนมนุษย์อะไอ้ห่าไม่เกี่ยวหรอกนะ บาลีก็ต้องรักษา
แต่หนูสู้นะอาจารย์หนู สู้
เอาลุงเอาไปค่าน้ำมันรถค่ากินนะ เออไม่ได้โดนของนะรู้ป่ะเข้าใจนะอ่ะลุง
จ้ะ
รับปั๊บเลยตัง ไวเหลือเกินเรื่องเงินเนี่ยเห็นป่ะโดนของที่ไหน เวลาแบงค์พันสองใบปั๊บรับทันที แน่นอนไหมเอาเก็บไว้นะเอาไปใช้นะผมไม่เอาตังค์นะเอาข้าวไปกินนะยี่สิบโล เอาไปกินนะ เอาไป เอาไป เอาไปนะเอาไปนะ เออคืนไปเลยไม่เอาน้ำเอาน้ำดื่มให้เขาอีกไป เหมารถมาใช่ป่ะ โอเคกูรู้แล้วแต่มึงจะหมดเนื้อหมดตัวไอ้เหี้ยมาหากูกูไม่ได้อะไรหรอกกูไม่ต้องการอะไรหรอก
อ่า วันนี้ก็ไปรออยู่ที่บ้านเพื่อน ไปอาศัยพาเขาไป
คือว่าผมให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะมันคือเวรเจ้ากรรมนายเวรนะคือเวรกรรมที่หนีไม่พ้นอยู่แล้วล่ะสักวันหนึ่งเมื่อเวลามาถึงอ่ะเขาต้องโดนอยู่ดี เขาต้องเป็น อ่ะ
เขาไม่โดนของโดนเลยนะ
ไม่โดนหรอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูถีบหน้าหงายเลยสัตว์กูสอนอยู่ อีห่า เอานี่มาเอาไม้มามึง
หนู ตามอาจารย์ตลอดเลย
จ้านะทำใจนะเอาไว้นะลุงนะ ขอให้มีความสุขนะพริบตาทีนึง อ่ารู้เรื่องพริบตาดูนะดูสั่งให้เขาก็พริบตานะคนดวงของอาลุงกับพริบตานะ ขอบคุณกับพริบตา
ปาตาตรงที่ปังตรงตานั่งตรงตรง
เห็นไหมกับพริบตาได้คือสมองเขารู้นะเขาไอ้นี่นะเออนะ
ปายกแขนยกแขน
โอเคลุงกลับบ้านนะกลับบ้านนะ
สวัสดี
นะขอให้หมดเวรหมดกรรมไวๆนะลุงนะโชคดีนะลุงนะ
แต่ยกมือไหว้ที่ตาไหว้ที่ ตายกมือไหว้อาจารย์ด้วยยกมือไหว้
เออโหกำเงินแน่นเลยนะลุงนะแหมเรื่องเงินรู้ดีนักนะเห็นป่ะมันโดนของหาเลยนะเออเงินนี่กำจังเลย <laughs> ไปเชิญ
ถ้าหนูมาหนูยังสบายใจเลยค่ะ
ไปเถอะจะได้สบายใจ เอาไหม โอเคไปโอเคนะหนูนะไปนะกูไม่ได้เอาตังค์เลยนะกูให้ไปกลับไปอีกนะให้ข้าวไปแดกอีกนะไปเชิญ เอาคิวต่อไป